สวัสดีค่ะ เอฟซีแฟนช่องแม่น้อยพารวย มนทการพารวย มื้อนี้แม่น้อยพารวยก็สิพามาตามแนวทางโค้งสุดท้ายจากหลวงตาชัยภูมิเนาะค่ะ หลวงตาชัยภูมิ เพิ่นก็ฝันได้เลขแล้วเนาะค่ะ หลวงตาฝันได้เลขตัวเดียวแข่นๆ เม็ดเดียวหางเดียวเด้อค่ะ พี่น้องเอฟซี หลวงตาเพิ่นกะ ส่วนมากเพิ่นก็สิได้แต่เลขตัวเดียวหางเดียวจั่งซี้ล่ะค่ะ น่าลุ้นน่าลองน่าติดตามหลวงตาเพิ่นอยู่ มื้อนี้หลวงตาเพิ่นสิมาได้แนวทางตัวใดมาฝากพี่น้องเอฟซีเฮา เฮาก็มาไปฟังนำกันเนาะค่ะ ว่าหลวงตาเพิ่นสิได้แนวทางตัวใดมาฝากพี่น้องเอฟซีเฮามื้ออื่นวันที่ 16 นี่เนาะค่ะ มาโค้งสุดท้ายพอดีเลยหลวงตาก็ได้ หาที่เพิ่นมาให้โชคให้ลาภเฮา เฮาก็มาฟังมาติดตามไปพร้อมๆ กันค่ะ กราบนมัสการเจ้าค่ะ หลวงตา
เจริญพรโยมแม่ อยู่ดีมีสุขกันทุกทั่วหน้า เอฟซี
เจ้าค่ะ
ฟังรายการอยู่นี่ วันนี้เป็นวันที่ 15 แล้วเนาะ
เจ้าค่ะ
เมื่อคืนบ่เว้าหลายคือเพิ่นดอก เว้าหลายสิว่า เอฟซีสิว่าเว้าหลาย เว้าเอาน้อยๆ แคนๆ คือไปโลด
เจ้าค่ะ
หลวงตาว่าเป็นคนมักเว้าหลายคือเพิ่น
<laughs>
หลวงตาฝันต่องวด ฝันว่าเห็นหินค้างอยู่เทิงปลายไม้ ก้อนหินใหญ่ นี่ก็ นี่เปียงกับบ่ฮู้คือกัน นี่ความฝันเนาะ
เจ้าค่ะ
เพราะว่าได้ฝันเห็นเป็นโตเป็นตน ก็ฝันเห็นหินไปค้างอยู่เทิงปลายไม้เท่านั้น แต่เมื่อคืนนี่ฝันแปลกๆ ฝันว่า เอาฝันโลด บ่ได้นั่นหรอก
จ้า
บ่ได้บรรยาย เอาความฝันเลย ฝันว่าไปถามเจ้าของบ้านเขาอ้ายหนึ่ง ถามเขาว่าเลขบ้านเธอตัวใดหำ มันเลยบอกว่าเลขบ้าน 142 ว่าซั่น
142 เนาะค่ะ
142 หลวงตา มื้อเช้าหลวงตาก็เลยเบิ่งว่ามันแม่นตัวใดแท้เลขบ้านเขา ไปเบิ่งก็เป็น 142 คือความฝันน่ะ โดยบ่ได้เจตนา บ่ได้ตั้งใจหยังเด้ ฝัน นี่เป็นความฝัน แต่มันเป็นแนวทางให้เอฟซีเอาไปพิจารณาเบิ่ง มีเท่านี้ ความฝันบ่ได้มีหลายคือเพิ่น
ฝันน้อยๆ แข็นๆ ติ
น้อยๆ แข็นๆ บ่ได้ฝันหลายคือเพิ่นดอก บ่ได้เว้าหลาย
เอาอันที่หลวงตาฝันต่องวดว่าเห็นหินค้างอยู่เทิงภูเขานี่ หลวงตาตีเป็นตัวใด
หลวงตาก็ว่ามันมีหกแหละ คิดว่า 86
คิดว่า 86 ติ
เออ เอาเอฟซีตีตัวใดก็บ่ฮู้จักเนาะ ตอนนั้นความฝันบ่ได้หลาย นี่มันช็อตสุดท้ายนี่ให้เด็ดๆ ไปเลย 142
ช็อตสุดท้ายนี่
เป็นแนวทาง เอาไปพิจารณากัน เพื่อมันมีโชคมีวาสนา
เจ้าค่ะ
เอฟซีที่ฟังรายการของแม่น้อยพารวย มนตการพารวย ที่นี่ก็อยากให้ร่ำๆ รวยๆ กันทุกคนล่ะ
เจ้าค่ะ
ให้ซื้อ การซื้อพิจารณา อย่าไปทุ่มเทหวังให้มันเกิน ซื้อพอเพียง พอได้ฟัง เถื่อมันออกอีหลีก็ให้มีทุนสำรองต่อไปอีก คันมันบ่ออกก็อย่าให้มันเสียหลายเกินประมาณ มันจะเดือดร้อนกับเฮาอีก
เจ้าค่ะ
บ่อยากให้เสีย อยากให้ได้ทุกคน ทุกคนที่ฟังรายการอยู่นี่
แนวทาง
นี่ล่ะ
เลขบ่มา เลขสิบ่ออก เลขดับนี่ ของหลวงตาได้ตัวใดสันหลวงตา
เลขที่บ่น่าลงทุนงวดนี้มันก็อยู่สูตรเดียวกับที่ผ่านมาวันที่ 1 ก่อนนั้นก็มี 12
เจ้าค่ะ เลขดับเนาะ
28
เลขดับ
เลขบ่น่าลงทุน ประหยัดทุนเฮา
ไม่น่าลงทุน ทุน ตัวใดก็เจ้าค่ะ
12
12
28
28
34
34
40
40
56
56
62
62
78
78
84
84
90
90
มีส่ำนี้ล่ะ เลขบ่น่าลงทุน ไปกลับ บ่ต้องซื้อมัน
เจ้าค่ะ เพราะว่ามันบ่ออกเนาะค่ะ
มันบ่ออก มันส่วนมากมันจะบ่ออกดอก เลขพวกนี้กัน คำนวณออกมาแล้วมันบ่ออก ใครออกนะ คือเสียงขึ้นซื่อๆ ล่ะ
เจ้าค่ะ
มีแค่นี้
ก็ให้พรพี่น้องเอฟซีเฮา
ท้ายสุดก็บ่มีหยัง หลวงตา ขอให้เอฟซีที่ฟังรายการอยู่นี่ก็เอาไปพิจารณาย่านกันเบิ่ง เทื่อมันเป็นแนวทางเฮาได้ คันเฮามักเฮาก็จัด คันมันขัดเฮาก็ผ่านมันไป อย่าไปซื้อ
จ้า
มันถือว่าเฮา คันมันออกมาถือว่าเฮาบ่มีโชคมีวาสนา ก็ปล่อยมันไป วันพระมันมีไปเรื่อยๆ ทุกเดือน คิดไปจั่งซั้น
เจ้าค่ะ
ไปหวังมันเกิน ให้อยู่ดีมีสุข สมปรารถนาทุกคนทุกคน มีความหวัง ความหวังทุกที่เฮาคิดก็จงประสบความสำเร็จทุกคนทุกคนเด้อ เอฟซีได้ อยู่ดีมีสุขกันทุกคนทุกคน
สาธุ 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 เจ้าค่ะ
เจริญพร
ค่ะ นี่คือแนวทางรัฐบาลหลวงตาชัยภูมิมื้อวันที่ 16 มื้ออื่นนี่เนาะค่ะ หลวงตาเพิ่นกะมาให้โชคโค้งสุดท้ายพอดีเลยค่ะ แอดก็มีโอกาสได้ลงคลิปของหลวงตาเป็นโค้งสุดท้าย ตัวเลขของหลวงตาเพิ่นก็ฝันได้ 142 เนาะค่ะ 142 แอดก็แยกออกมาขยายออกมาหกประตูก็สิมี 14 41 42 24 21 12 มีเลขอยู่หกตัวเนาะค่ะ ส่วน 86 นี่หลวงตาฝันต่องวด หลวงตาว่าหินค้างอยู่เทิงต้นไม้ก้อนบักใหญ่ว่าซั่น หลวงตาเพิ่นเลยตีเป็น 86 ก็เลยเป็นเลขหก เจ็ดคู่เจ็ดหางเนาะค่ะ เลขของหลวงตาสิมีอยู่เจ็ดคู่เจ็ดหาง ส่วนเลขดับสนิท บ่ต้องซื้อให้เปลืองเงินนี่ หลวงตาก็มีมาให้เก้าคู่เก้าหางเนาะค่ะ ไปกลับบ่ต้องซื้อว่าซั่นหลวงตาว่า ก็สิมี 12 28 34 40 56 62 78 84 แล้วก็ 90 นี่เนาะค่ะ คือเลขบ่น่าลงทุนของหลวงตา ก็คือเลขดับล่ะค่ะ มันก็ดับอยู่มาตลอดเนาะค่ะ ตามที่แอดได้เฮ็ดคลิปของหลวงตามา เลขดับสนิทของหลวงตานี่มันก็สิดับ มันก็สิบ่ออกบ่มาเลยเนาะค่ะ งวดนี้ก็มีอยู่เก้าคู่เก้าหางนี่ล่ะค่ะ ถ้าพี่น้องเอฟซีคิดว่าสิซื้อตัวนี้ เฮาก็บ่ซื้อเนาะค่ะ เฮาก็สิได้ประหยัดเงินลงไป ส่วนเลขที่น่าลงทุนของหลวงตานี่ก็บ่หลายคู่หลายหาง พี่น้องเอฟซีมักกะจัดเด้อค่ะ ขัดกะผ่าน ทางช่องเฮาเป็นเพียงสื่อกลางให้แนวทางเท่านั้น ผิดถูกกะบ่ว่ากันเนาะค่ะ ท้ายคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องเอฟซีเฮามีแต่ความสุข ความเจริญ ความสมหวัง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ขอให้มีอายุ วัณโณ สุขัง พลัง แล้วก็ให้ถูกหวยรวยเงินมื้ออื่นนี้กันสุคนเด้อค่ะ พี่น้องเอฟซีก็ได้ สวัสดีค่ะ